สวัสดีครับ คลิปนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ กับผมช่างบอยนะครับ คนจนคนรักหญ้าลูกชนาด100%ก็มีสมาชิกนะครับ สงสัยนะครับ ถามมานะครับผม ว่าทำยังไงนะครับ อยากจะทำชุดนั่งขับนะครับ ลองทำแล้วมันไม่ work นะครับนี่นะครับ ผมลองมานานแล้วครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำวิธีนะครับ ผมแบ่งปันความรู้นะครับ ถ้ามีใครมีไอเดียดีๆ ก็แนะนำกันบ้างนะครับ ก็ผมก็ลองมาลองผิดลองถูกมานานพอสมควรครับ ก็ตัวนี้ก็คือว่า ดีสุดแล้วครับ ตัวนี้นะครับ ก็นั่งสบายครับ ปาดข้างคันนาอะไรได้ทุกอย่างนะครับ นี่นะครับ แต่ก็ยังมีปัญหานิดนึงครับ คืองบครับงบประมาณในการ ทำฮ่องเต้ไอตัวพ่วงนะครับผม นะครับ คือตัวนี้คือตัวสำคัญเลยครับตัวนี้นะครับ <coughs> นะครับ ขั้นตอนแรกก็ตัดตัวนี้นะครับ ตัดเหล็กตัวนี้นะครับ 20 เซนติเมตรครับ จากตรงนี้มาตรงนี้ 20 เซนนะครับนี่ 20 เซนตัวนี้นะครับ และจากจุดนี้นะครับ จุดนี้นะครับนี่จุดนี้เปิดมานี่นะครับ 40 เซนติเมตรครับผม 40 เซน แล้วก็ใช้บูทนะครับบูท4ตัวนะครับบูท4ตัวนะครับนี่บูท4ตัวนะครับ รูปร่างหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ทำเสร็จแล้วนะครับ แนะนำให้เชื่อมเสร็จก่อนครับ เชื่อมให้มันได้ เชื่อมให้มันดีก่อนนะครับ เชื่อมให้มันได้ตัว เดี๋ยวนะครับ ผมจะถอดตัวนี้ออกให้ดู จึ๊บนี่นะครับ นี่นะครับ เชื่อมให้มันเป็นรูปร่างหน้าตาอย่างนี้ก่อนนะครับนี่ นะครับ แล้วก็ตั้งศูนย์ครับ ตั้งศูนย์ดีๆก็เชื่อมติดนะครับ เชื่อมติดกับรถไถเลยครับ มันก็มีหน้าตาแบบนี้นะครับ ถ้าเชื่อมเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวคออ่อนครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ของแต่ละคนนะครับผม นี่นะครับปึ๊บเสียบสลักเข้าไปจึ๊บนะครับ นี่นะครับ จึ๊บนี่นะครับ นี่ก็รูปร่างหน้าตาก็เป็นประมาณนี้ครับ นี่ครับตัวนี้เวลา นี่เราก็ ยกขึ้นแล้วก็ผูกเชือกเอาไว้นะครับ อย่างนี้ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวฮ่องเต้ก็นี่ครับ ตัวนี้นะครับ นี่คือตัวล้อเดียวครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะใช้งานคล่องมากครับตัวนี้นะครับ นี่ตัวนี้ก็ ตัวนี้หนักครับตัวนี้ นี่สมาชิกเขาโทรมาถามผมนะครับ อยากจะทำฮ่องเต้ครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูรูปร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้นะครับ ตัวนี้นะครับ นะครับ ก็จากตัวนี้นะครับ ล้อนี้มาล้อนี้นะครับ แนะนำเพื่อนๆสมาชิกนะครับ เพื่อนๆเกษตรกรที่สงสัย ที่โทรมาถามผมนะครับ แนะนำนะครับให้ทำตัวความกว้างครับ ความกว้างของล้อสองล้อนี้นะครับ ให้เท่ากับล้อเหล็กตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ครับจุดนี้นะครับล้อเหล็กตัวนี้นะครับ นี่นะครับ วัดตัวล้อเหล็กตัวนั้น ตัวนี้นะครับ ความกว้างเท่าไหร่ ให้ล้อฮ่องเต้นะครับ กว้างเท่ากันครับ กว้างเท่ากับตัวรถไถเรานะครับ นี่คือข้อแนะนำครับ ที่ผมจะแนะนำนะครับ ผม แต่ที่สำคัญมากที่สุดก็คือตัวนี้แหละครับเนี่ยตัวนี้นะครับนี่นะครับตัวนี้ได้ศูนย์ได้แนวก็โอเคครับ ดัดแปลงเป็นล้อเดียวสองล้ออะไรก็แล้วแต่นะครับ นี่นะครับใช้งานได้สบายครับ นี่นะครับ ตัวนี้ก็ไว้บังคับครับไว้บังคับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับ เวลามันดื้อครับ ก็ใช้แทนขี้เมาได้ครับตัวนี้นะครับ ส่วนมากผมใช้ตัวนี้ครับนี่ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ ส่วนมากใช้ตัวนี้ครับ นี่นะครับ ใช้ล้อเดียวครับ ตัวนี้ก็จะเป็นที่พิงครับ พิงหลังครับ ทำง่ายๆครับงบน้อยๆนี่นะครับ ร่างหน้าตาก็ประมาณนี้ครับ